วันนี้นะครับเหมือนจะมีข่าวร้ายมาเล่าให้ฟังกันอีกรอบนะครับเพราะว่าถ้าคุณติดตามข่าวจริงๆไม่ว่าจะเป็นข่าวในวงการไหนก็เถอะครับคุณจะรู้นะครับว่าตอนนี้มันมี2เจ้าใหญ่กำลังต่อยกันอยู่นะครับก็คือ รัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่นั้นหรอกครับมันเป็นประเทศที่แบบเป็นสงคราม proxy war รัสเซียก็ฝั่งหนึ่งนะครับส่วนยูเครนก็รู้นะครับว่ามีใครสนับสนุนอยู่นะครับทำให้สงครามนี้มันไม่ได้จบอยู่แค่2ประเทศไงครับ2ประเทศนี้เขาตีกันแต่ว่าแต่ละฝ่ายมันก็มีเจ้าใหญ่หนุนหลังอยู่หรือไม่ก็เป็นเจ้าใหญ่กันซะเองนะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือราคาน้ำมันที่แพงขึ้นนะครับน้ำมันที่แพงขึ้นในที่นี้หมายความว่าต้นทุนการผลิตทุกอย่างจะต้องสูงขึ้นนะครับทั้งค่าอาหารทั้งค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆนานาที่มันดีดตัวขึ้นจากค่าขนส่งนั่นเองนะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับที่วงการเทคโนโลยีเราเจอกันเยอะๆเนี่ยก็คือเรื่องชิปขาดตลาดที่มันแบบดำเนินมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับทำให้เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยก็มีสินค้าที่ราคาพุ่งขึ้นมาเช่นกันรวมไปถึงการเปิดตัวของหลายๆแบรนด์ก็ชะลอการเปิดตัวหรือว่าเลื่อนกันไปด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ามันผลิตไม่ทันนะครับแต่ล่าสุดนี้เหมือนว่าปัญหามันจะมาเพิ่มเติมอีกแล้ววันที่2มิถุนายนที่ผ่านมานะครับรัฐบาลรัสเซียได้ออกประกาศว่าเขาจะคุมการส่งออก Noble Gas หรือว่าก๊าซเฉื่อยทั้งหลายนะครับโดยที่ใครจะส่งออกเนี่ยต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐบาลก่อนตามนโยบายใหม่ของกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของเขานะครับนโยบายนี้ก็คือพูดง่ายๆนะครับว่ารัฐบาลจะมาสกรีนก่อนว่าจะส่งไปขายใครอ่ะ คนนี้ไม่ถูกกันไม่มันจะไปขายให้มันนะครับก็ตามที่เขาบอกเลยว่า keyword ก็คือนี่นะครับรัสเซียเนี่ยจะไม่ส่ง Noble Gas หรือว่าก๊าซเฉื่อยให้กับประเทศ unfriendly countries หรือว่าประเทศที่ไม่เป็นมิตรนั่นเองนะครับการกระทำอันนี้ก็เป็นการตอบโต้ sanction รอบที่ 5 ของ European Union หรือว่า EU ที่ออกมาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับประมาณว่าโอเคมึง sanction กูใช่ไหมมึงไม่ส่งของขายกูใช่ไหมมึงแบนกูใช่ไหมได้กูไม่ส่งให้มึงเหมือนกันแล้วมันสำคัญยังไงทำไมต้องรัสเซียกับยูเครนนะครับเดี๋ยวมาเท้าความสักหน่อยนะครับ Noble Gas เนี่ยหรือว่าที่ภาษาไทยเขาเรียกกันว่าก๊าซเฉื่อยนะครับเป็นอีกส่วนประกอบสำคัญในการผลิตชิปต่างๆนะครับซึ่งประเทศที่ส่งออกหลักๆของไอ้ Noble Gas ตรงนี้นะครับก็คือรัสเซียและก็ยูเครนนะครับเขาผลิตก๊าซนีออนเอาไปผลิตในช่วงของ Semiconductor ต่างๆนะครับหลักๆแล้วนะครับไอ้ก๊าซตัวนี้ครับมันก็มาจากรัสเซียนะครับจากผลผลิตของเหมืองเหล็กอะไรต่างๆนะครับโดยที่เขาจะส่งก๊าซนีออนนะครับจากรัสเซียไปประเทศยูเครนเพื่อทำการ purification นะครับเข้าสู่ขั้นตอนการทำให้บริสุทธิ์นะครับเสร็จแล้วก็จะส่งต่อไปยังโรงงานผู้ผลิตชิปต่างๆต่อไปนะครับและก็อย่างที่รู้กันนะครับเมื่อรัสเซียกับยูเครนเขาไม่ถูกกันเขาทะเลาะกันก็แปลว่าไอเดียการส่งระหว่าง2ประเทศนี้ก็จะยุติลงไปด้วยนะครับไอ้พวกก๊าซเฉื่อยอย่างเช่นพวกนีออนอาร์กอนซีนอนแล้วก็ฮีเลียมเนี่ยครับเป็นส่วนผสมหลักๆในการผลิตพวกไมโครอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับซึ่งมันจะอยู่ในอุปกรณ์เทคโนโลยีทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เองนะครับสมาร์ทโฟน รถยนต์ยุคใหม่ๆ หรืออะไรก็ตามครับที่มันมีการประมวลผลนะครับ โดยหลักแล้วนะครับตัวนีออนเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญมากในขั้นตอนของ optical lithographic ที่เอาไว้สร้าง pattern บนซิลิคอนเวเฟอร์และสร้าง circuit บน Semiconductor chip ทั้งหลายนะครับ ปัจจุบันนี้ supply ของนีออนบนโลกราวๆ 70%หรือประมาณ 540,000 ตันเนี่ยครับก็ถูกใช้กับการผลิต Semiconductor นี่แหละฮะฟังดูแล้วก็เหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับ เป็นเรื่องใหญ่สิครับ เพราะว่ารัสเซียกับยูเครนเนี่ยเป็นผู้ส่งออกหลักนะครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่ในข่าวร้ายนี้นะครับ เพราะว่าผู้ผลิตชิปทั้งหลายเนี่ยเขารู้ตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น เพราะว่าโลกเรามันไม่ได้สงบมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่รัสเซียบุกไครเมียในปี 2014 เนี่ยครับบริษัทต่างๆเขาก็มีความพยายามที่จะแบบเตรียมใจรับปัญหานี้ไว้แล้วนะครับโดยที่ตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมาเขาก็ได้มีการ stock supply เพิ่มเติมขึ้นเป็นระยะเวลา 3-6 เดือนนะครับแล้วก็ลดการพึ่งพารัสเซียได้ประมาณ 30% นะครับโดยอย่างบางประเทศนะครับเช่นจีนนะครับก็มีการพยายามผลิต supply ของก๊าซเฉื่อยให้กับตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยที่จีนเองนะครับก็ได้มีการผลิตได้เพิ่มขึ้น 5-6 เท่าตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมา แต่ด้วยจำนวนของสต็อกไอ้ Noble Gas ที่มีอยู่เนี่ยครับผู้ผลิตชิปทั้งหลายยังไม่จำเป็นจะต้องลดการผลิตลงนะครับแต่ว่าก็แน่นอนนะครับว่าถ้าการผลิตชิปเท่าเดิม และ supply มันล่อยหลอลงไป ต้นทุนการผลิตก็แพงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ราคาของการผลิตชิปแต่ละหน่วยนั้นสูงขึ้นมานะครับและใครรับกรรมล่ะครับคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าผู้บริโภคไงฮะ